สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับฐิติ ช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับโดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ครับ วันนี้นะครับเป็นคิวการพยากรณ์ของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2564 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับตลอดจนเจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณที่สถิตณแห่งนี้นะครับจะเปิดทางให้ผม เห็นนะครับ ดวงคุณพฤษภยังไงนะครับเรามาเริ่มกันก่อนนะครับที่ไพ่ใบแรกแล้วนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณพฤษภนะครับเป็นไพ่8ถ้วยนะครับ8ถ้วยมันหมายความว่ายังไงนะครับต้องเรียนท่านแบบนี้ก่อนนะครับว่าไพ่8ถ้วยเนี่ยนะครับเป็นไพ่หนึ่งในไพ่ที่มันไม่ค่อยความหมายไม่ค่อยดีมากๆนะครับหนึ่งใน ไพ่ความหมายไม่ดีของในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะครับมันเป็นไพ่แห่งการพลัดพรากครับไม่ว่าจะเป็นพลัดพรากในเรื่องความรัก2ในเรื่องพลัดพรากในเรื่องการงานนะครับแล้วความหมายนะครับที่เดี๋ยวผมจะบรรยายต่อไปก็เกี่ยวกับ2หัวข้อนะครับ กรณีเป็นความรักนะครับผมทายไว้อย่างนี้นะครับ1นะครับท่านอาจจะทะเลาะกับแฟนนะครับกรณีที่ยังไม่แต่งงานนะครับยังไม่แต่งงานกันนะครับ เป็นแฟนกันอยู่ ทะเลาะกับแฟนขนาดที่ว่าเฮ้ยต่างคนต่างทางใครทางมันเลยนะครับหรืออาจจะแค่แยกกันอยู่ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ต้องแยกกันละนะครับ กรณีที่แต่งงานนะครับเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเลิกลากันถึงขนาดหย่าเลยนะครับแล้วก็แบ่งสมบัติข้าวของกันเลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็เป็นเรื่องของการงานนะครับอีกกรณีเรื่องของการงานเนี่ยนะครับผมว่านะครับตอนนี้นะครับ1นะครับคุณอาจจะถูกกลั่นแกล้งโดยเพื่อนร่วมงานนะครับหรือคนทำงานหรือเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ กลั่นแกล้งคุณนะครับมีเซนส์อยู่แหละกลั่นแกล้งคุณจนคุณอยู่ไม่ได้นะครับคุณต้องออกจากที่ทำงานอาจจะลาออกหรือเขาไล่ออกก็ได้นะครับก็คือตอนนี้คุณก็ต้องไปหางานใหม่ละไปพเนจรไปหางานใหญ่ไม่ไปหางานใหม่2ก็คือที่ทำงานคุณเนี่ยนะครับกิจการที่ทำงานอยู่เนี่ยไปไม่ไหวเขาต้องเลิกกิจการนะครับคุณก็ต้องพเนจรไปหางานใหม่กันนะครับ แล้วถามว่าไอ้ปัญหาความรักเอ่ยเรื่องงานเอ่ยมันซีเรียสขนาดไหนนะครับต้องบอกก่อนนะครับโดยไพ่ตัวมันเองเนี่ยนะครับ ก็ซีเรียสมากๆครับซีเรียสมากๆนะครับคือต้องยะทั้งหลายคุณต้องหันหลังและเดินหนีจากไอ้ถ้วยในสิ่งที่คุณรักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเอ่ยเรื่องงานที่คุณรักเนี่ยคุณต้องเดินหนีเลยนะครับถามว่ามันซีเรียสขนาดไหนมันซีเรียสขนาดนั้นเลยนะครับซีเรียสมากๆเลยนะครับแล้วถ้าคุณยังไม่เชื่อนะครับว่าสถานการณ์ความรักเอ่ยการงานคุณ ซีเรียสมากๆนะครับผมมีไพ่ใบนะครับมายืนยันคุณนะครับก็คือ ไพ่เก้าดาบครับ โอ้โหไพ่เก้าดาบนี่นะครับเป็นอีกไพ่ใบหนึ่งนะครับที่เด็ดสระตีมากเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับโคตรแย่เลยนะครับเป็นหนึ่งในไพ่โคตรแย่ในสำรับของไพ่ทาโร่เลยนะครับ เป็นไพ่แห่งการคิดมากกลัดกุ้มใจหาทางออกไม่ได้คุณดูจากไพ่หน้าไพ่สิครับผู้ชายคนนี้นะครับล้มหมอนนอนเสื่อเลยนะครับกุมนะครับโรคนอนไม่หลับโรคไมเกรนอัมพาตอัมพฤกษ์มันจะแดกเอานะครับ ไพ่เก้าดาบเนี่ยนะครับมันหมายถึงความกัดกลุ้มใจนะครับความ ปริวิตกคิดไม่ออกหาทางออกไม่ได้นะครับคุณดูจากหน้าไพ่เลยนะครับคุณผู้ชายคนนี้นะครับล้มหมอนนอนเสื่อนะครับกุมตอนนี้กุมหน้าเลยนะครับแล้วก็มีดาบลอยอยู่ข้างบนอีก9ดาบนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะปัญหามันซีเรียสมากเลยนะครับคุณก็หาทางออกไม่ได้นะครับตอนนี้คิดไปคิดมาไมเกรนก็จะแดกเอานะฮะจริงๆไมเกรนไม่ จะกินเอาแล้วก็โรคนอนไม่หลับอัมพฤกษ์อัมพาตก็จะถามหาเลยนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับมันถ้าเป็นทายสุขภาพเนี่ยมันได้ถึงแบบขั้นโคม่าเลยนะครับงั้นก็แสดงว่าสาเหตุของคุณเนี่ยมันซีเรียสมากๆเลยนะครับ งั้นผมสรุปอย่างนี้นะครับตอนนี้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะครับมี2เรื่องนะครับ1เรื่องการงาน2เรื่องความรัก เอาเรามาดูเรื่องการงานก่อนแล้วกันนะครับเรื่องทำมาหากินก่อนนะครับ คุณได้ไพ่เนี่ยครับการงานนะครับคุณได้ คิงถือดาบนะครับปกติคิงถือดาบเนี่ยนะครับถ้าขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะทายดีนะครับทายดีความหมายดีนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไพ่ทุกใบเนี่ยนะครับมันมีความหมาย2ด้านนะครับดีไม่ดีนะครับกรณีนี้นะครับผมทายว่าไม่ดีนะครับอ่ะและอีกเรื่องนะครับปกติคิงถือดาบเนี่ยมันทายได้2อย่างนะครับคือเป็นบุคคลก็ได้2ก็คือเหตุการณ์ก็ได้นะครับ กรณีนี้นะครับผมทายอย่างนี้นะครับเป็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นเหตุการณ์ไม่ดีด้วยนะครับก็สืบทอดมาจากไอ้ไพ่ใบนี้นะครับที่ผมในคลิปคุยเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรักนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับกรณีนี้ทำความเข้าใจผมนะมันหมายถึงนะครับไอ้เรื่องการงานที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยนะครับ แม่งหนักจริงๆเลยนะครับใช้คำนี้เลยนะครับอย่าหาผมพูดจาไม่สุภาพนะแต่แม่งหนักจริงๆนะครับหนักขนาดเป็นคิงถือดาบเนี่ยออกมายืนยันกับคุณเลยว่าคุณหนักนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับตอนนี้คุณตกงานแล้วนะครับแล้วก็คงจะตกงานมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ สักพักใหญ่แล้วนะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทตอนนี้ไอ้ บริษัทคุณนะครับมันก็โซนเซมาพักนึงแล้วนะครับบริษัทคุณน่าจะฟุบแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมถ่ายจากไพ่ด้วยนะครับแล้วผมอ่านจากหนังสือพิมพ์จากข่าวมาด้วยเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยเขาตกงานเยอะแล้วก็ตกงานมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่โควิดระบาดนะครับหลายๆธุรกิจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็ฟุบนะครับก็ฟุบยาวนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็รอจนกว่าเขาจะฉีดวัคซีน กันให้ทั่วนะครับท่องเที่ยวถึงจะกลับมานะครับงั้นผมว่าเป็นไปได้นะครับถ้าคุณอยู่ในธุรกิจที่มันเกี่ยวกับท่องเที่ยวธุรกิจบริการร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะเผชิญปัญหาแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้นี่ผม นั่นไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะ แล้วมาดูปัญหาของคุณนะครับในเรื่องความรัก นะครับคุณได้ไพ่ The Lover นะครับ The Lover เนี่ยนะครับ ความหมายของมันเนี่ยมันมีทั้งดีไม่ดีนะครับแต่ ไอสิ่งที่ผมว่ากรณีนี้ไม่ดีนะครับแล้วความหมายที่มันแปลได้ที่มันเข้ากับสถานการณ์นี้นะครับก็คือพวกรักสามเศร้านะครับรักสามเศร้านะครับเพราะว่า The Lover เนี่ยมันจะมีเซนส์ไปทางนั้นว่าเฮ้ย กรณีเนี้ยผมมองว่ารักสามเศร้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคุณนะมันเกิดจากคู่ครองหรือแฟนนะครับ คุณเนี่ยนะครับน่าจะจับได้นะครับในความคิดผมเนี่ยคุณน่าจะจับได้นะครับว่าแฟนคุณนะหรือคู่ครองคุณเนี่ยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมันมีกิ๊กหรือมันนอกใจไปมีเมียน้อยไป มีสามีใหม่หรืออีกสามีอีกคนนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ ภรรยาก็อาจจะไปมีผู้ชายอีกคนนึงหรือถ้าเป็นคุณผู้หญิง สามีหรือผัวก็อาจจะไปมีเมียน้อยอะไรทำนองนี้แล้วคุณก็จับได้นะครับจับได้แล้วก็ทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันขนาดไหนทะเลาะกันขนาดที่คุณต้องเลิกลากันแล้วก็หันหลังให้กันเลยนะครับ งั้นปัญหาของคุณนะครับ2อย่างนะครับก็คือ1นะครับ เรื่องงาน2ก็เรื่องความรักนะครับ ไพ่มาแนะนำอย่างนี้ครับไพ่มาแนะนำอย่างนี้ในการแก้ปัญหาของคุณนะครับในเรื่องทั้ง2เรื่องเนี่ยนะครับไพ่แนะนำอย่างนี้นะครับก็คือ ให้คุณมีความเข้มแข็งครับ มีความเข้มแข็งอดทนนะครับใจเย็นๆกับสถานการณ์นิดนึงนะครับให้มันเหมือนกับผู้หญิงในหน้าไพ่เนี่ยนะครับผู้หญิงหน้าไพ่เนี่ยนะครับเป็นคนที่แข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวเนี่ยนะครับขนาดสิงโตเนี่ยครับแต่ยังกล้าแหกปากคนออกมาเลยนะครับแล้วก็สิงโตเนี่ยจ่อยนะครับไม่ค่อยกล้านั่นแหละครับงั้นสิ่งที่ไพ่กำลังบอกนะครับคุณใจเย็นๆตั้งสตินะครับแล้วหาวิธีนะครับฝ่าฟันอุปสรรคของคุณไป ด้วยตัวเองนะครับเพราะไพ่ใบนี้มันมีเซนส์อีกอย่างนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับไม่ว่าคุณจะไปออกไปหางานใหม่หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยนะครับ คุณต้องทำด้วยตัวเองครับคุณหาพึ่งใครไม่ได้นะครับไม่ได้จริงๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับคุณหาข้างใครไม่ได้เลยถ้าได้ไพ่ใบนี้มานะครับเข้มแข็งแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยตัวเองนะครับ แล้วถามว่าเข้มแข็งฝ่าฟันไปด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะครับคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับไพ่ที่ขึ้นต่อมาเนี่ยนะครับ มันขึ้นไพ่7เหรียญครับ มันตอบคำไพ่7เหรียญเนี่ยนะมันตอบคำถามแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องงานนะครับ คุณมีโอกาสนะครับคุณมีโอกาสที่จะเจอนะครับถ้าคุณอยากจะหางานใหม่คุณมีโอกาสที่จะหางานใหม่ได้ครับผมฟันธงอย่างนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าดูแล้วเนี่ยนะครับจากทรงไพ่เนี่ยนะครับคงไม่ใช่แบบวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้านะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะหลายเดือนนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้งานใหม่นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะจะดูจากหน้าไพ่เนี่ยไม่น่าจะ ไพ่ที่มันรวมๆกันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่น่าจะใช่ในเร็วๆเนี้ยก็สักระยะหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็มี 2-3 เดือนนะคุณได้งานใหม่นะครับกรณีที่คุณเป็นเจ้าของกิจการและอยากจะแก้ตัวนิดนึงนะครับว่ากิจการมันฟุบไปแล้วเนี่ยอยากจะแก้ตัวแล้วกลับมานะครับก็ทำได้ครับค่อยๆค่อยๆคิดหาไอเดียใหม่ๆในการประกอบธุรกิจของคุณนะครับแล้วก็กลับมาใหม่สำเร็จครับแต่อย่างที่บอกนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากหน้าไพ่จากดูโมเมนต์หรืออะไรอารมณ์ของไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ภายในวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้านะครับคงต้องรออีกน้อย 2-3 เดือนเลยอะนะก็อดทนนิดนึงนะครับ แต่ผลของการอดทนนะครับไพ่ที่มาสืบต่อจากไพ่ใบนี้ครับ ไพ่คิงถือไม้เท้าครับมันขึ้นในดวงชะตาของคุณต่อจากไพ่ ใบนี้ครับ มันหมายความว่ายังไงนะครับหลังจากที่คุณอดทนนะครับรอให้ได้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับพอคุณได้งานได้การแล้วนะครับ อนาคตการงานของคุณนะครับน่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นเพราะว่าระดับคิงถือไม้เท้าเนี่ยนะครับต้องลงเรียนก่อนนะครับว่า ไม้เท้าเนี่ยนะครับความหมายคือหน้าที่การงานนะครับความเจริญของหน้าที่การงานโดยเฉพาะคุณได้คิงถือไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงนะครับเหตุการณ์ที่จะพาให้คุณนะครับไปเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับงั้นโอกาสของคุณเนี่ยนะครับในชีวิตของคุณยังมีนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับคุณเริ่มต้นด้วยไพ่ใบนี้นะครับแต่ในเรื่องหน้าไพ่ใบนี้นะครับสำหรับการงานของคุณนะครับแต่ตอนนี้นะครับไพ่การงานของคุณเนี่ยครับมันมาถึงไพ่ใบนี้แล้วครับนะครับแสดงว่าคุณอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานใน 2-3 เดือนนี้นะครับแล้วก็ 2-3 เดือนนี้คุณดีขึ้นคุณได้งานใหม่นะครับแล้วคุณก็ต้องฝ่าฟันอีกระยะหนึ่งนะครับต้อง คงจากไพ่ใบนี้มาไพ่ใบนี้คงไม่ติดกันผมดูแล้วนะครับก็คงต้องทิ้งระยะนิดนึงครับแต่ว่าอนาคตปลายทางของคุณเนี่ยนะครับเป็นคิงถือไม้เท้าแน่นอนเลยนะครับอดทนไว้นิดนึงนะครับ แล้ว พอได้เนี่ยนะครับ เรามาดูนะครับอีกปัญหาหนึ่งของคุณก็คือว่าเรื่องความรักเนี่ยมันไพ่อีกใบเนี่ยมันบอกอย่างนี้ครับนี่คุณได้ไพ่10ถ้วยครับ ไพ่10ถ้วยมันหมายความว่ายังไงนะครับนี่ครับไม่ต้องแปลจากตำราเลยคุณดูนะครับ นี่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะนี่คุณยืนอยู่นี่ภรรยาคุณยืนอยู่นี่ลูกๆคุณยืนอยู่นี่นะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับคุณยืนอยู่นี่นะครับผัวคุณยืนอยู่นี่ลูกๆคุณอยู่นี่แล้วข้างบนมี10ถ้วยนะครับมันหมายความว่ายังไงครับเดี๋ยวคุณก็จะเจอคู่ครองนะครับไอ้คำว่าเดี๋ยวนี่คือหลายเดือนหน่อยนะคงยังไม่เจอช่วงนี้ ย้ำก่อนนะคงไม่เจอช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทายดวงกันในดวงมิถุนายนแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคงไม่ช่วงนี้เพราะคุณเพิ่งอกหักจากไอ้นี่มานะครับคุณจะเจออะไรเร็วขนาดนั้นนะคงไม่ใช่อ่ะอย่างน้อยก็ต้องมีสัก 2-3 เดือนขึ้นไปอ่ะเนาะอย่างน้อยนะอย่างเร็วอย่างเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จากหน้าไพ่ที่มันมาถึงบทสรุปตรงนี้เนี่ยนะครับ คุณจะเจอนะคุณจะเจออีกคนหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่ดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่ดีนะครับสร้างครอบครัวกันนะครับแล้วเซนส์ของไพ่ใบนี้นะครับนอกจากสร้างครอบครัวที่ดีนะครับมีภรรยามีสามีมีลูกๆที่ดีเนี่ยนะครับเซนส์ใบนี้มันก็บอกว่าฐานะการเงินเนี่ยคุณก็จะกลับมาด้วยนะครับ อ่ะแล้วบทสรุปของไพ่คุณเนี่ยนะครับทั้ง2เรื่องเนี่ยนะครับทั้ง2เรื่องในเรื่องความรักเอ่ยในเรื่องการงานการเงินเอ่ยนะครับ มันขึ้นไพ่1เหรียญครับ ไพ่1เหรียญเนี่ยท่านจะบอกว่าดีก็ดีนะครับแต่ว่า ผมว่ามันกำลังจะบอกว่าในระยะอันสั้นเนี่ยนะครับคุณสามารถจะแก้ไขมัน confirm นะครับไพ่ใบนี้ confirm ว่าคุณน่าจะแก้ปัญหาทั้ง2อย่างได้นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ได้ระดับหนึ่งนะคุณถ้าการงานคุณก็ยังคงไม่ไปถึงตรงนี้คุณต้องใช้เวลา ที่จะไปตรงนี้นะครับแต่ว่าในระยะอันสั้นเนี่ยคุณน่าจะแก้ปัญหาได้นะครับ และในเรื่องความรักเอ่ยนะครับ คงจะแก้ปัญหา รักสามเศร้านี้ได้1 2 เดือน 3 เดือนเนี้ยนะแต่ว่าระยะยาวจะมาถึงตรงนี้นะคงต้องมีเวลานิดนึงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสรุปว่า ปัญหาเนี่ยมันคงแก้ได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะไพ่1เหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่เงินก็จริงนะแต่ว่ามันเป็น1เหรียญไอ้1เหรียญเนี่ยโดยทั่วไปมันจะหมายความว่าเฮ้ยคุณจะมีเงินมีทองเนี่ยนะครับอาจจะไม่มากมายนักนะครับแต่จะมีเงินมีทองมาไว้ใช้กินใช้จ่ายเนี่ยทุกเดือนไม่ขัดสนนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับการแปลความหมายนะครับในเรื่องการงานคุณก็น่าจะได้การงานที่มันสามารถหาเลี้ยงตัวคุณได้2ในเรื่องความรักเนี่ยคุณก็จะได้ความรักที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงในชีวิตของคุณนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะ ต้องรอนะครับต้องรอย้ำอีกนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าเราจะมาคุยกันใน ดวงของ มิถุนายนนะครับแต่ผลของการกระทำต่างๆเนี่ยมันคงไม่ได้มาตอบแทนในมิถุนายนนะครับมันคงจะต้องไปอีกสัก 2-3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ วันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้กราบขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ